สวัสดีนะครับผมพี่กิตนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาแนะนำคอร์ส IJSO ชีวะรอบ1นะครับที่จะมีการเปิดสอนสดในเดือนตุลาคมนี้นะครับที่สถาบัน ABIG Center นั่นเองนะครับ ลักษณะของเนื้อหาภายในคอร์สของพี่นะครับพี่จะสอนเนื้อหาทุกจุดนะครับทุกหัวข้อแบบละเอียดเนาะเพราะว่าพี่เชื่ออย่างยิ่งว่าถ้าเรามีองค์ความรู้ที่ครบถ้วนเนี่ยไม่ว่าข้อสอบจะออกมาแนวไหนนะครับเราจะทำได้เนาะเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ชอบเก็งเพราะว่ามันมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับผมและนอกจากนี้นะครับเนื้อหาที่เราสอนภายในคอร์สนี้นะครับมันยังครอบคลุมการสอบเข้าม.4 ของโรงเรียนดังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเตรียมอุดมมหิดลหรือว่ากำเนิดวิทย์นะครับผมเพราะฉะนั้นน้องที่มาเรียนคอร์สนี้ถ้าน้องมีความตั้งใจพอนะพี่เชื่อว่าคอร์สนี้มันจะทำให้เราแบบเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าด้วยคุณภาพของเนื้อหาที่พี่มีการเตรียมสอนทุกหัวข้ออย่างดีเนี่ยนะครับผมน้องจะได้รับความรู้ไปเต็มๆในแต่ละคาบแน่ๆนะครับผมก็มาสมัครกันเยอะๆนะครับผมขอบคุณมากครับ